วิทยาการคำนวณเดอะซีรีย์ตอน เรียนรู้การหารูปแบบหรือ Pattern recognition
สวัสดีค่ะตรีนุชมายืมหนังสือเหมือนกันหรอคะ
ใช่แล้วจะพอใจ คาบที่แล้วเราไม่ได้เข้าเรียนนะพอใจพอจะอธิบายทักษะการแยกส่วนประกอบและการย่อยปัญหาหรือ decomposition ให้เราฟังหน่อยได้ไหม
อ๋อ ถ้าเป็นเรื่องนั้นครูเบียร์ได้ทำวิดีโอการสอนเอาไว้แล้ว และสำหรับพี่ๆคนอื่นที่ยังไม่ได้เรียน เรื่องการแยกส่วนประกอบและการย่อยปัญหา หรือ decomposition พี่ๆศึกษาจากคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ ขนมผิง วันนี้ครูเบียร์จะสอนเรื่องใหม่แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วพอใจ วันนี้ครูเบียร์จะสอนเรื่องการพิจารณารูปแบบหรือ Pattern recognition นะ แล้วพอใจได้ทำความเข้าใจบทเรียนมาก่อนหรือยัง วันนี้ครูเบียร์จะเปิดโอกาสให้เราได้แลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับทักษะใหม่ที่เรากำลังจะเรียนนะ
เรายังไม่ทราบเลย สงสัยเราไม่ได้ยินที่ครูเบียร์พูดน่ะ
งั้นเดี๋ยวเราจะพูดถึงความหมายของการพิจารณารูปแบบหรือ Pattern recognition ให้พอใจฟังคร่าวๆก่อนนะ การหารูปแบบหรือ Pattern recognition เป็นทักษะ การหาความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องแนวโน้ม และลักษณะทั่วไปของสิ่งต่างๆ โดยทั่วไปแล้ว พอใจจะต้องเริ่มพิจารณาปัญหาหรือสิ่งที่สนใจ จากนั้นอาจใช้ทักษะการแยกส่วนประกอบทำให้ได้องค์ประกอบภายในอื่นๆ แล้วจึงใช้ทักษะการหารูปแบบเพื่อสร้างความเข้าใจระหว่างองค์ประกอบเหล่านั้น เช่น ในส่วนประกอบของจักรยาน พอใจจะพบว่าระบบขับเคลื่อนประกอบด้วยเฟืองหน้าและเฟืองหลังที่เชื่อมกันด้วยโซ่จักรยาน มีลักษณะเหมือนระบบรอก ดังนั้นถ้าพอใจทราบถึงคุณสมบัติการทดแรงของระบบรอกดังกล่าว พอใจก็จะเข้าใจการทดแรงของระบบขับเคลื่อนของจักรยาน เช่นเดียวกัน ในกรณีนี้การหารูปแบบเกิดขึ้นเมื่อพอใจเปรียบเทียบสิ่งที่สนใจ กับสิ่งอื่นที่เคยทราบมาก่อนนั่นเอง
ขอบคุณมากนะขนมผิง เดี๋ยวเราจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาช่วยกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในห้องเรียนนะ สวัสดีค่ะครูเบียร์
ว่าไงครับพอใจ
หนูไม่แน่ใจเรื่องข้อมูลที่หนูหามา เพื่อจะไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆนะคะหนูเลยอยากจะเอาข้อมูลมาให้ครูเบียร์ดูก่อน
ได้เลยครับพอใจ
ความหมายของการหารูปแบบอีกประเภทหนึ่งนะคะ เป็นการหารูปแบบที่เหมือนและแตกต่างกันระหว่างสิ่งของต่างๆที่สนใจหลายชิ้น การพิจารณารูปแบบนี้จะช่วยระบุองค์ประกอบสำคัญร่วมกันของสิ่งของเหล่านั้นได้ ซึ่งจะเป็นพื้นฐานในการสร้างความเข้าใจเชิงนามธรรมต่อไปค่ะ
พอใจลองยกตัวอย่างให้ครูได้เห็นภาพได้ไหมครับ
ครูเบียร์จะเห็นเมาส์ที่มีรูปลักษณ์ภายนอกที่แตกต่างกัน แต่สังเกตว่ารูปแบบการใช้งานนั้นเหมือนกัน ก็คือเมาส์สามารถบังคับตำแหน่งตัวชี้ได้ด้วยการขยับเมาส์ และใช้การกดหรือสัมผัสบนปุ่มเมาส์ในการระบุการกระทำ อย่างไรก็ตามเมาส์บางประเภทก็ยังมีความแตกต่างกัน เช่น เมาส์บางแบบมีปุ่มมากกว่าแบบอื่น ในขณะที่บางแบบสามารถใช้การสัมผัสในการสั่งงานได้ค่ะครู ขนมผิง พอใจยังหาสมุดของตัวเองไม่เจอเลย ครูสุพรรณี ชอบเอาสมุดของทุกห้องมากองรวมกันเป็นร้อยเล่มเลย พอใจจะหาเจอเมื่อไหร่เนี่ย
ในการหารูปแบบนั้น บางครั้งจะพบว่าสิ่งของที่เราสนใจมีรูปแบบบางอย่างปรากฏขึ้นซ้อนกันในตัวเอง ถ้าพอใจใช้แนวคิดแบบแยกองค์ประกอบ พอใจจะพบว่าปัญหาการค้นหาสมุดจากกองสมุด 100 เล่มนั้น ประกอบด้วยปัญหาย่อยๆ อีกหลายปัญหา คือ ปัญหาการหาสมุดจากกองสมุด 100 เล่ม ปัญหาการหาสมุดจากกองสมุด 99 เล่ม ไปเรื่อยๆ เป็นต้น และปัญหาย่อยเหล่านี้มีรูปแบบที่เหมือนกัน โดยความแตกต่างกันที่จำนวนสมุดเท่านั้น เมื่อพบว่าปัญหามีรูปแบบที่เหมือนกัน พอใจก็จะสามารถใช้วิธีการแบบเดียวกันในการแก้ปัญหาได้ เช่น ถ้าสมุดของพอใจมีสีขาว พอใจก็จะค้นหาสมุดสีขาวแบบเดียวกันไปเรื่อยๆ จนกว่าพอใจจะเจอสมุดของตนเอง
ฟังคลิปวิดีโอนี้จบแล้ว พี่ๆอย่าลืมเข้าไปทำกิจกรรม ข้อนี้ตอบอะไรในวิดีโอถัดไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากปกป้องสุดหล่อ